โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีสวยๆมาขายอีกแล้วนะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ลูกอมดาวมีอยู่ สามหมื่นสี่พัน นะคะ ทองมีอยู่ สองล้าน เพชรมีอยู่ หกพันสองร้อย นะคะ ในระบบ Android นะคะทุกคน โอเค เรามาดูลูกเต๋ากันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง มีลูกอะไรบ้างนะ ลูกเต๋าก็จะมีอยู่หกลูกนะคะ บวกลูกเต๋าสีขาวก็จะเป็นเจ็ดลูกนะคะ ก็จะมีลูกเต๋าเสือดาวสีดำนะคะ เป็นลูกเต๋าใหม่เลย ก็อัพเต็มเลเวลสิบแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูห้อง ห้องจัดตัวละครนะคะ ก็จะมีประมาณหกห้องนะคะ อ่า มีหกห้องนะคะ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่มีแต่ตัวละครหลักๆ เออ คุ้มนะคะ ไอ ดี นี้ เรามาดูการ์ดตัวละครกันเลยนะคะ การ์ดตัวละครหลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่เลยที่เพิ่งมานะคะ ก็คือดาตายังนะคะ เป็นตัวละครสุดฮิตมาใหม่ในเว้นเมื่อกี้เลยนะคะ ตามด้วยหมาป่าทมิฬลีมัสนะคะ ไอริน ไอรินก็มีนะคะ เป็นตัวละครสุดฮิตเหมือนกัน ตามด้วยเอส แล้วก็นาเดีย คุ้มนะคะ ถือว่าคุ้ม แล้วก็จะมี แบทเทิลกาวของ ของเทพซุดนะคะ แล้วก็จะเป็นพระสุทนชุดแต่งงานนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นมิตตี้แต่ว่าไม่ถาวรนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีซูเปอร์สตาร์เลน่าด้วยนะคะ มีคาซัสก็มี เทอร์เซีย แล้วก็จะเป็นมาสเตอร์บีโธเฟนนะคะ ก็ปิดเว้นไปแล้วนะตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวละครลิโกะด้วย เนวาน่าที่ถูกปลุกนะคะ ราชินีเพลงล็อกก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวละครจีคอ จีคอและไฮนะคะ แล้วก็จะมีคิริน คิรินก็มีค่ะ พัสสุทนตัวเก่านะคะ แล้วก็จะมีคามิล เวต้า ลา แล้วก็อื่นๆนะคะ ก็เยอะเลยนะคะ บีโธเฟนตัวเก่าก็มี ตามนี้เลยนะคะ การ์ดตัวละคร ลูเซียตัวเก่าก็มีนะคะ ก็ถือว่าทำเป็น ไอ ดี หลักได้เลยนะคะ ไอ ดี นี้คุ้มมากนะคะ คุ้มตั้งแต่เพชรแล้วก็ลูกอมดาวแล้วนะ อ่า ที่เหลือตามนี้เลยนะคะ การ์ดตัวละคร โอเค แค่มีดาตายัง แล้วก็ไอรินนาเดีย พวกนี้คุ้มแล้วนะคะ คุ้มมาก อัญมณีนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะพิเศษมาหน่อยนะ มีทักษะน่าจะสามทักษะเลย แล้วก็อัญมณีพิเศษนะคะ ก็ตามนี้เลย มีของโข่งเพิ่มคู่ขี้ แล้วก็จะเป็นมังอะไรวะ มังคุดนะ ดอกทานตะวันของไมอาก็มี มีไกด์ด้วย มีรถแท็กซี่ มีนาฬิกา เออ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุ้มๆเลยนะคะ ไอ ดี นี้ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ จี้เครื่องรางเรามาดูกันเลย จี้เครื่องรางเดี๋ยวจะนำให้ดูนะคะว่ามีกี่ชิ้นนะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า มีอยู่ห้าสิบหกชิ้นนะคะ จี้เครื่องราง S บวกที่อัพเต็มเลเวลเจ็ดนะคะ ที่เหลือก็คือยังไม่ได้อัพนะคะ ก็เยอะเลยนะคะ ดูเลย ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ไอ ดี นี้ทำเป็น ไอ ดี หลักได้เลยนะคะ จี้หลักๆนะคะของ ไอ ดี นี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบแลนลอส แล้วก็จะเป็นแปลนปราสาท มีแกนแม่เหล็กกลับหัวนะคะ ออปชันก็สร้างหลุมดำเมืองคูน มีเข็มเจาะที่ไม่ใช่แบทเทิลกราวนะคะ ออปชันก็ป้องกัน สามสิบ มีตุ๊กตาโนวาน่าป้องกัน ยี่สิบเก้า นะคะ ออปชัน มีแปลนล็อกด้วย แล้วก็จะเป็นป้ายแม่ขาย เป็นป้ายนีออนป้ายแม่ขายนะคะ ออปชันก็ป้องกัน ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบมหาเศรษฐี ออปชันก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโดรน ออปชันก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีป้ายนีออน เครื่องขยายแรงโน้มถ่วงนะคะ ออปชันก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูน อ่า เรามาดู อันนี้ก็จะเป็นจี้โข่งนะ อุปกรณ์เขียนแบบนักผจญภัย มีแชมเปี้ยนก็มีนะ มีจี้โอ่งด้วยนะคะ ออปชันก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจี้สุดฮิตเลยนะ แล้วก็จะเป็นแปลนลอยฟ้านะคะ ออปชันก็ออกเกาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตัวนี้เลยนะคะ สุดฮิตกับตัวซูเปอร์เลน่านะคะ ใช้กับตัวนี้ก็ดีเลยนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบกระโดดนะคะ ออปชันก็ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีรถตำรวจด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงมือใยแมงมุมใช้กับตัวอะไรนะ อะไรไม่รู้อะลืมนาเดียก็ใช้ได้นะ แล้วก็จะเป็นแกนหลุมดำนะคะ ออปชันก็สร้างหลุมดำเมืองคูณ แผนที่ขุมทรัพย์ของปีศาจก็มี มีหมวกฟักทองนะคะ ออปชันก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีถุงมือไททันนะคะ ออปชันก็สร้างหลุมดำเมืองคูณ ตัวนี้ก็เป็น จีหลักใช้กับไอรินก็ได้นะคะ ตัวดาตายังก็ใช้ได้นะคะ ก็คือเนี่ยจะคล้ายๆกับแปนไฮเทคนะคะ ก็จะเป็น เลสมอนเตอร์ นะคะ ออปชันก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูณ เป็นจี้สุดฮิตเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นหมัดอะไรเนี่ย ถุงมือทำลายลูกเต๋านะคะ แล้วหลักๆเลยก็จะเป็น Jetpack Counter นะคะ ออปชันก็ตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีหมวกดำด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบสายลับก็จะเป็นปืนตำรวจนั่นเอง มีเครื่องบินด้วยนะคะ ออปชันก็เบิ้ลยี่สิบห้านะคะ มีเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำ ออปชันก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแทมโบลีนจากดิพันธ์ด้วย มีไฟนะคะ แล้วก็จะมีเข็มเจาะที่เป็น Battleground ด้วยนะคะ มีเราจะมีเข็มเจาะอยู่สองอันก็จะเป็นเข็มเจาะธรรมดาแล้วก็เข็มเจาะ Battleground นะคะ จีที่เหลือก็ตามนี้นะคะ ก็คงจะเห็นแล้วนะ บอกเลยนะคะ ไอ ดี นี้ก็คุ้มเลยนะคะ มีจี้หลักๆเยอะเลยนะคะ ออปชันก็ถือว่าใช้ได้นะคะ มีตัดนางฟ้าออกเกาะก็ครบอยู่นะคะ แค่มีตัวนี้เนี่ย เลสมอนเตอร์ ก็คุ้มแล้วเนี่ย แล้วก็ เจ็ตเนี่ย เจ็ตเคาน์เตอร์ก็คุ้มแล้วนะคะ จี้ดูด ป้ายแม่ขาย ตุ๊กตา อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดก็คุ้มแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็ขายกันในราคา สี่พัน บาทนะคะ ราคา สี่พัน บาทก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะคะ แค่มีเพชรก็คุ้มแล้วนะ เพชรแล้วก็ลูกอมดาวก็คุ้มแล้ว ราคา สี่พัน บาทนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้นะคะ ราคา สี่พัน บาทนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ